เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายสุวัฒน์ปัญจวงศ์ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ซึ่งถูกคนร้ายชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีดสปาต้าฟันที่บริเวณคอด้านซ้ายเป็นบาดแผลฉกรรจ์ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุเกิดภายในซอยรัชดาภิเษกสามสิบหกหรือที่รู้จักกันในชื่อซอยเสือใหญ่อุทิศโดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเวลาประมาณตีสองของวันที่สิบแปดมีนาคม นอกจากนี้ภายในซอยเดียวกันยังเคยเกิดเหตุทำร้ายร่างกายสองนักร้องหนุ่มบี้และบอมศิลปินสังกัด เค พี เอ็น Award เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านซอยเสือใหญ่ยังมีเหตุวิ่งราวกระชากกระเป๋าเป็นรายสัปดาห์เรียกว่าถ้าโชคดีหน่อยก็โดนจี้ชิงเอาแต่ทรัพย์สินแต่หากโชคร้ายก็ถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บจนชาวบ้านจากที่เคยมีความกลัวกลายเป็นความเคยชินกับเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นภายในซอยแห่งนี้
วินของเราโดนหลายคันแล้วเนี่ยครับ ที่โดนเอาไปแล้วไปปล้นอ่ะปล้นเอารถเลย บางคนก็โดน บางคนก็ปล่อยให้ไปก็คือเอารถให้ไปเลยเนี่ย
คือโดนกันจนแหย่งแล้ว
เออ
แยงจริงครับ
ไม่วินมอไซค์ยังโดนจี้เลยครับ
โดนโดน
ทั้งชิงกระเป๋าทั้งชิงมอไซค์ไปเลยนะครับ
บ่อย
ในซอยระยะนี้จะมีจะมีเหตุชิงทรัพย์วิ่งราวกระชากกระเป๋านี้บ่อยมาก
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ยังไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่หรืออะไรอย่างนี้เขาเข้มงวดนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีร้านเหล้าเยอะ
ครับ
คนก็จะพลุกพล่านนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวแล้วก็มืดด้วย ก็กลัวเลยล่ะค่ะ ก็อยากจะย้ายหอด้วยซ้ำ <laughs> จริงๆค่ะ
คือถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจะอยู่โซนนี้ละ
ใช่ เพราะว่ามัน เราก็ไม่รู้อะค่ะว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ซอยเสือใหญ่อุทิศที่มีผู้คนหลากหลายอาชีพทั้งนักเรียนนักศึกษาอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นมีตรอกซอกซอยมากมายทะลุทั่วถึงกันและยังสามารถออกไปยังถนนเส้นหลักอย่างถนนรัชดาภิเษกและถนนลาดพร้าวถือเป็นยุทธศาสตร์อย่างดีที่เอื้ออำนวยให้กับพวกโจรก่อเหตุลักวิ่งชิงปล้นซึ่งที่ผ่านมาแม้จะมีเจ้าหน้าที่สายตรวจมาตระเวนป้องกันเหตุเป็นประจำแล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการระงับเหตุไม่ให้เกิดขึ้น
สายตรวจเรานี่มามาตลอดที่ซอยนี้
เข้าเข้ามาตลอดครับผม
มาตลอดทุกชั่วโมงเลยไหมฮะ
ก็จะวนเข้ามาเรื่อยๆครับ
อ๋อทั้งคืน
ก็จะแจ้งรถสี่ทั้งคืนครับผม
แต่ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ช่วงพบค่ำช่วงโพเพสจะมีเหตุกระชากกระเป๋าบ่อยมากเลยในซอยเนี่ย
แต่ก็จะเตือนตลอดครับเวลา
เตือนตลอดนะเราเตือน
เข้ามาก็จะเตือนตลอด
เตือนใช่
ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับช่วงช่วงเลิกงาน
มีเล่นลงเล่นไลน์เราเตือนตลอดอะ
เขาก็บอกแล้วแล้วแล้ว
จะแวะตรวจตรวจตลอด
อันนี้ก็คือมาตรวจ
ครับ
ตามตามปกติ
ตามปกติเข้ามาตรวจ
ตัวเดี๋ยวจะไปตั้งจุดสกัดแล้ว
ก็เดี๋ยวจะเน้นกำชับให้เพิ่มความถี่ในการตรวจ ตรวจเข้ามาเรื่อยๆ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่กองบังคับการตำรวจจราจรได้นำกำลังกว่าสิบนายตั้งจุดตรวจภายในซอยที่เกิดเหตุเพื่อเสริมกำลังตำรวจท้องที่ในการป้องกันเหตุอาชญากรรมโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมในช่วงเวลาเที่ยงคืนจนถึงตีสองซึ่งจะเน้นไปที่การตรวจตราอาวุธและยาเสพติด อย่างไรก็ตามการแก้ไขยังคงต้องคำนึงถึงเสียงสะท้อนของชาวบ้านที่ต้องการให้มีกล้องวงจรปิดพร้อมกับการติดตั้งไฟส่องสว่างเพราะอย่างน้อยก็จะช่วยให้ตำรวจมีหลักฐานตามจับโจรได้ง่ายขึ้นไม่ใช่ปล่อยให้ลอยนวลก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนชาวบ้านเกิดเป็นความเคยชินจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปด้วยครับทีมข่าวอาชญากรรมรายงาน